นค่ะเย้ กราบขอบคุณแม่แนนพ่อเจค่ะ ต่อไปพวงที่สองนะคะพวงที่สอง มาลัยพวงที่สองนะคะจากมาดามพิงค่ะ 1,000 ค่ะเย้ thank you มาดามพิงค่ะ มาลัยพวงที่สามนะคะ นั่งอยู่นี่ พวงที่สามจากคุณแม่ปรินเซสค่ะคุณแม่ปรินเซส500คะแนนค่ะ มาลัยพวงที่สามจากคุณแม่ปรินเซสนะคะ500คะแนนนะคะมอบให้หนูเล็กนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ต่อท่านไหนจะเพิ่มเติมนะคะมาลัยพวงที่สี่จากร้านของเรา1,000พวงที่สี่พวงที่สี่ มาลัยพวงที่สี่จากร้านของเราเองนะคะ 1,000 คะแนนค่ะ เพิ่มเติมให้หนูเล็กได้ค่ะแม่แม่ นี่นะคะ มาลัยนะคะ มาลัยเพิ่มเติมได้นะคะแม่แม่จะให้หนูเล็กได้นะคะวันนี้ครบรอบ21 ปีค่ะ นู่นบอสกราว <laughs> บอสกราวกินโต๊ะ VIP บอสกราวนะคะ นะคะบอสของเราต้องพิเศษนะคะกินโต๊ะ VIP <laughs> บอสกินโต๊ะ VIP นะคะคุณแม่บอสกราว โต๊ะพิเศษเลยนะคะ VIP